สบายดีป้าลุง สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสู่คู่สู่คนเนาะ เอาอันกระโตกส่วยข้าวแม่ใหญ่กับพ่อใหญ่ลงมา แต่ของซุเพิ่นแต่ตั้งแต่สิได้ เกิดมาเฮาก็เห็นโลดเนาะอันนี้เนาะ อันป้าลุงเพิ่นว่า FC เพิ่นคอมเมนต์มาว่าบ่ให้ส่วยใส่พลาสติกอันนี้เนาะ เพราะว่ามันนั่น มันเป็นอีหยังวะ เป็นมะเร็งว่าซั่น มันพลาสติกแล้วมันถืกความฮ้อนเด้เนาะ นี่ เฮาก็เลยเอาอันนี้ลงมาส่วย เอาลงมาสิเป็นเดือนแล้ว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ป้า สูบเอาเด้อ เป็นหวัดนะเฮ้ย
เซาแล้ว
ไปสูบเอา กินข้าวนะลูก
โอ้โห มันสิเย็น
ก็เอาฮ้อนๆนี่แหละ มันเข้าไปมันจั่งหายใจม่วน
โอ้โห มันสิสมัครมาดี
ตึง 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 จักมื้อนี้อาหารแลงเฮาเนาะ เออ ตุ้มก็ตุ้ม เอาโลดบักหำนี่ไปดูดดินอะ โดยไป อย่าเอาลงน้ำเด้อ มันเปื้อนเด้อ แมงเคิ่งอีกบ่เฮ้ย หอมเด้ ข้อยน่ะยามหนาวน่ะข้อยอยากส่วยอยู่ข้าว คันยามฮ้อน โอ้ย แขะคือหยัง
เจ้าอันใด
ข้อยนี่แหละ เด้ กบ มีอีน้อยมาขายให้ 3 มื้อว่าซั่น จั่งได้ส่ำนี้นะอาเอ้ย เยื่อง 3 คืนพุ้นแหละว่าซั่น ปลาหลดแล้ว คือว่าโตใหญ่เลยเนาะ ปลาหลดนา ปิ้งเบิดโลด
คนหลายเนาะ มันสิบ่พอกินเด้
คนหลายเฮ้ย ปิ้ง เห็นบ่
สามโตบ่ได้อิ่มเด้ผู้หนึ่ง
เห็นบ่ ทอดหมูมื้อคืนนี้สวดจาน
เฮาอยู่กัน
ผัด
ครอบครัวใหญ่
แม่น เด็กน้อยเขากำลังวัยกิน
สามโตบ่อิ่มกูว่าแล้วมัน
วัยรุ่นมันกำลังเฮียน มันกำลังกินพี่น้องเอ้ย กินหยังกะแซ่บ กันหลายคนเนาะ ผัดกินหยังกะแซ่บหั้นนะเฮ้ย
กินหยังกะแซ่บ
อยู่กันหลายคน ผัดกินหยังกะแซ่บ ฝากผู้ใหญ่ใจดีอุดหนุนแหน่เด้อ ซัพพอร์ตแหน่เด้อจ้า ซัพพอร์ตหยังบาดนี้ ซื้อของในร้านนี่แหละพี่น้อง ซื้อของในร้านกะมาจ่ายค่าไฟ ค่าไฟของได้นี่กะ 700,000 ปลาย อย่าไปเอารถขูดรถลุงเด้อ ไปเล่นดินทรายพู้น ข่อยจั่งเหลียวเห็น
เปลี่ยนใหม่บ่พี่น้องเอ้ย
ไปตักอยู่ดินทราย ข่อยจั่งเหลียวเห็น
ขาวซื่อๆ
บ่เห็น แม่บ่เห็นทางนี้นะ ปลาลงตอนบ่
มันบ่ได้มี
นี่มาหีบเลย
มา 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 พ่อเฮ็ดมา
พู้นปลาเล็ก ย่าไม่พอเนี่ย ไม้คีบนะลูก นี่ในสั่นสองนะลูก เอามาอันหนึ่ง
ใส่มือ
ให้พ่อลูก
ใส่จับมือเอา
บ่นี่
เนาะ
บ่จะเป็นนะ เป็นจับ
ใส่มือก็ได้
มัน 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 มันใจ
พอก่อน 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 เต็มเลย พอก่อน พอก่อน เบิ่ง
สิใส่สองหีบบ่เฮ้ย มันสุกเร็วบ่ เจ้าก็คีบไปใส่เตานั่น มาแม่ตุ้มมา
ไม่ได้ลงน้ำตาเลย
บ่สินถ่ายเอง บ่
นั่นดูละ
พ่อแม่บ่ได้เบิด พ่อไปสากแม่ มันมาแล้ว
กิน ลูกกินแล้ว
ก็เปิดคลิปไว้ด้วยพ่อ
โอ้โห สิสุกแล้ว ตอนนี้สิใส่อันปิ้งเอา ลองใส่ไม้ปิ้งแบบอันนี้เอาพี่น้อง ปิ้นสลับกัน ปิ้นหัวปิ้นหางสลับกันเลย นี่ มีทั้งปิ้งในเหล็กย่างพร้อม ปิ้งในไม้หีบพร้อม โอ้ หอมห่วยๆเลยพี่น้อง ปลาหลดแหลว บ้านเฮาเอิ้นปลาหลดแหลว กำลัง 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 ตำหมากถั่วหรือว่าตำหมากแตงหรือว่าตำหมากหุ่งเนาะ แต่ยังบ่ฮู้ว่าสิตำหยังพี่น้อง คันบ่หมากถั่วหมากแตงกับหมากหุ่ง หมากหุ่งแล้วสิมี หมากถั่วกับหมากแตงย่านบ่มีอยู่
โดย
นี่พี่น้อง กำลังสิสุกแล้ว ปลาหลดแหลวพี่น้อง ปลาหลดแหลว เบิ่งแหน่ มันบ่อยากชัด ตรงพี้ <laughs> มันจั่งชัด นี่ ปิ้งใส่ไม้หีบบ้านเฮาเลย ลุงเพิ่นซื้อมาแต่ตลาดเนาะ แถวบ้านเฮานี่ โอ้ หายากปลานี่ แบบแถวไฮ่แถวนานี่ก็ได้ หายากปลาหลดแหลวนี่เนาะ กำลังสิสุกแล้วพี่น้องนี่ หอม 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 ปิ้งหมดเลยที่ซื้อมา หอมเลย อีกจักหน่อย อีกจักหน่อยก็สุกเนาะ บ่ยากพี่น้อง ปลานี่สุกง่าย ปิ้งก็ได้ โอ้ ข้างนี้สุกแล้วข้างนี้
สีเป็นตาแซ่บแท้
มา มาพอ
ไปแล้วพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่ สบายดี